อยากกอดผู้ชายคนนี้จังเลยขอกอดชดเชยความ
เราก็มาสู่เพื่อนกันวันเสาร์ในสตูดิโอนะครับและนี่เป็นการแสดงสดนะครับในช่วงท้ายของรายการนะฮะกับศิริพร อำไพพงษ์ครับวันนี้พี่นางเตรียมเพลงมาเยอะมาพี่
เยอะเลย
นะครับ
ก็อยากฟังเพลงไหนก็บอกมา
อย่างนั้นเลย
อย่าง
โอ้โห
เหรอ
นั้นเลย <laughs> มันจะเยอะมากเลยนะ
เรียกว่าขอกันได้เลย
เอาสิเอาสิงั้นเนี่ยต้องบอกถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยครับอยากฟังเพลงอะไรขอมาโทรศัพท์ก็ได้เข้ามาใน Facebook ก็ได้
SMS ก็ได้ค่ะ 4642ตอง9ค่ะ
นะ
เดี๋ยวเกิดขอไม่ได้ไม่ได้ร้องทำไงอ่ะเวลาก็บอก
<laughs> ไม่รู้
แต่เพลง
เดี๋ยว
แหละ
นี้ขอแล้วเพลงนี้ขอแล้ว
ติดไว้ก่อนคราวหน้ามาร้องก็ได
ก็พี่นางบอกแล้วนี่ฮะอันนี้เนี่ยผมว่ามันต้องเริ่มต้นจากเพลงแรกก่อนเลยแล้วกัน
้
ที่ขอมาที่แรกเลย
อ่ะเพลงอะไรครับวันนี้
ค่ะ กอดคนนอกใจ
ง่ายกอดคนนอกใจ
ไม่ได้ไม่ร้องไม่ได้เลยใช่ไหมเพลงนี้
ไม่ร้องไม่ได้ค่ะ
ร้องไม่ร้องไม่ได้ค่ะ เพราะว่าทุกเวทีทุกงานพี่นางต้องร้องเพลงนี้ค่ะพี่ต้น
ต้องร้อง
ครับฉะนั้นเมื่อไม่มีการเสียเวลาครับเราจะไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันในบรรยากาศการแสดงสดนะครับสตูดิโอของแฟนทีวีกับเพลงชื่อกอดคนนอกใจศิริพร
กอดคนนอกใจค่ะ
อำไพพงษ์ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ ถึงจับบ่ได้ แต่ใจมันรู้ ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้ ที่นอกประตู หัวใจห่างเห่า สุขซ่อนความเศร้าคมใจหนาวเหน็บ กลืนก้อนความเจ็บเก็บความปวดร้าว ต้องฝึกใจเย็นต้องเป็นแสงดาว อาบใจแฟนเรา ยามที่เขามองดู ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากไปรักยังอยู่ ก็หกใจตนโอ้ ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น เพลงนี้ไงเราที่เราเลือกเอง ทั้งดีทั้งเก่งโหวตให้ท่วมทน มันเจ็บเหลือเกินยับเยินเหลือทน ต้องนอนกอดคน ที่นอกใจเรา ทุกคืน ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่ ก็หกใจตนโอ้ ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น ก็หกใจตนโอ้ ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรา ยังสุขล้น
โอ้ยสุดยอดอีหลีค่ะ
กอดคนนอกใจ เพราะ มากๆเพราะมากๆนะฮะนี่ต้องถือว่าเป็นเพลงดังมากๆอีกเพลงหนึ่งที่อยู่ในรอบชุดที่15เลยนะฮะ
ซึ้งสุดๆค่ะเพลงนี้
วันนี้เนี่ยนะครับพี่นางมาในรายการ
ไม่ใช่15ค่ะ14ค่ะ
14
14เหรอฮะกอดคนนอกเอาตายละ
อันนี้เป็นเพลงฮิตค่ะ
เมื่อกี้คนร้องยังร้องผิด
เพลงฮิตจาก14ค่ะ
14นะฮะ15เดี๋ยวรอกันต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นเพลงอะไรนะฮะ
อ่า
ที่แน่ๆคือวันนี้พี่นางมานะครับก็จะมี FC ของศิริพรอำไพพงษ์มาด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งเรียกว่าเป็นวัยทีนทั้งนั้นเลยนะคะ
เดี๋ยวมาหน่อยแล้วกันมาเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันมาหมดเลยฮะส่วนหนึ่งนะครับใน
เชิญเลยค่ะน้องๆค่ะ
รายการเพื่อนกันวันเสาร์นะครับก็
ชูป้ายด้าน
ตกใจนิดหน่อยนะเหตุที่ตกใจเพราะว่าคือเอาตั้งแต่
บอกว่า มีป้ายด้วย
แฟนคลับของพี่นางนะฮะอย่างข้างๆพี่นางโอ้โหนี่กี่ขวบน้องอายุเท่าไหร่ฮะ
ยืนเบียดกันเข้าไปลูก
14เหรอฮะ
14 ปี
มี14ปีนะฮะอันเนี้ยฮะ
แล้วนี่เท่าไหร่คะ 14เหมือนกัน
10 มี14 16อย่างเงี้ยน้องกี่ขวบครับ11อย่างเงี้ยนะฮะ
11 โอ้จิ๋วมาก
คือ วัยรุ่นมากๆแล้วก็เนี่ยมีป้ายมานะฮะครบรอบ30
อ่านว่าอะไรเอ่ย
ปีศิริพรไพพงศ์
โอ้พี่นางไม่รู้
อ๋อ
คือยังไง
เลยไม่รู้เรื่องเลยค่ะเนี่ย
30 พี่นางเพิ่งจะ30ปีใช่ไหมคะโอ้30ยังแจ๋ว
แต่เพิ่งจะ 30 ปีเอง ไม่ใช่อยู่วงการมาเป็น30 ปีแล้วอ๋อ
อ๋อ เมา
ค่ะ
นะครับทำไมถึงชอบศิริพรไพพงษ์อะฮะ
สุดยอดเลย
พี่เขาเป็นมีความเป็นตัวเองกันเองกับแฟนคลับ
ยังไง ฮะ
ก็คือเขาขอถ่ายรูปเขาก็ให้ถ่ายครับ
อย่างน้องชื่ออะไรฮะ
แฮมครับ
แฮมนะ
น้องแฮม
น้องแฮม
แฮมคนทำเองป่ะเนี่ย
ทำเองครับ
ทำเองทำไม
โอ้เก่งมาก
อ่ะนอกเหนือจากว่าพี่นางศิริพรนะฮะ ชอบเพราะว่า เขาบอกผมนะว่าเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยเจอพี่นางให้ถ่ายรูปยังไงก็
ขอถ่ายรูป
อ๋อ
พี่นางก็ให้ถ่าย
ถ้าพี่นางไม่รีบเร่งจนเกินไปพี่นางให้ถ่ายเลย
นะแล้วนอกจากนั้นมีอะไรบ้างฮะ
ค่ะ
ชอบเสียงของพี่นางไหมชอบเพลงของพี่นาง
ชอบมากเลยครับ ชอบมากชอบเพลงของพี่นางด้วย
ร้องได้สักนิดไหมเนี่ย
ได้ครับ
เอาสักนิดสิ
สักหน่อยสักหน่อยลูก
เพลงอะไรคะ
แฮมร้องเพลงอะไรได้
เพลงไหนก็ได้
ได้ทุกเพลงเลย
ทุกเพลงเหรอ
อุ้ยร้องได้ทุกเพลงอ่ะพี่ต้นขอเลยอยากให้น้องร้องเพลงไหนน้องเขาร้องได้หมดเลย
ได้ทุกเพลง เอาเซิร์ฟสักหน่อยสิ
เอา เพลง
เพลงอะไร
อยากลืมแฟนเขา
อยากลืมแฟนเขาเลยลูกเอาเลย
อ๋อโอ้โห ไปไกลเลยนั่นน่ะทันนั่นน่ะอยากดูแฟนเขา
อันนี้ชุดที่ไหนฮะพี่นาง
ร้องเลยลูก
ชุดที่หนึ่งครับ
โอ้ชุดที่หนึ่งค่ะ
ชุดที่หนึ่งปริญญาใจอะไรชุดนั้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะชุดปริญญาใจ
นะฮะ
เว้าแบบแปนๆถึงอ้ายมีแฟนน้องยังคิดฮอด ผ่านมาเหมือนคนตาบอดเสียรอยกอดให้แฟนผู้อื่น
<laughs>
ว้
อะไรเนี่ย
อ๋อ
าว นะฮะ
อ๋อ
นะครับแบบชอบมากชื่นชอบมากๆนะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกหลายๆคนเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของพี่นางที่ยังเป็นแบบว่าวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ เอาสัก
อีกสักคน
ข้างๆน้องสักคนมานะ
ให้คุยเก่งๆบ้างลูก
อ่ะ
ใครคุยเก่งๆบ้าง
มีเอาอย่างนี้ทำไมถึงชอบพี่นาง
อ่ะ
<laughs>
อ่ะน้องกระดาษใกล้ๆกัน
เอาเลยลูกเอาเลยเอาดังๆ
ถึงไมค์เลยลูก
อาจจะชอบตามแม่เพราะแม่ก็ชอบเหมือนกัน
เลยลูก
อ๋อชอบ
ชอบตามแม่
ชอบตามแม่
ตามคุณแม่นะครับ
ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะเนี่ย
นะคือ
เอาร้องเลยลูกร้องดังๆเลย
อ๋อ
สักเพลงหนึ่ง
เพลงจำไม่ค่อยได้เพราะนานๆทีฟังเพราะถ้าฟังบ่อยๆก็ฟังจากคนนั้น
อ๋อ
อื
ฟังบ่อยๆฟังจากคนนั้นนะ
ม
ร้องทุกวัน
อ๋อร้องทุกวันน้องแฮมร้องทุกวัน
ลองทุกวันเวลาไปเล่นด้วยกันแล้วถ้าตอนเด็กๆแม่ก็จะมีซีดีเปิดให้ฟัง
อื
อ๋อขอบคุณคุณแม่มาก
อยู่บ้าน
มซึมซับมาเรื่อยๆใช่ไหมคะลูก
เลย อ๋อ อืม
พอจำได้แล้วนะแต่เราไม่ได้
แล้วหนูตามไปงานคอนเสิร์ตพี่นางตลอดไหมลูก
อ๋อ
ไม่เคยไป
โอ้ยังไม่เคยไป
อ๋อไม่เคยไปเอาวันนี้ทำไมถึงมา
มา ตามมาที่นี่ได้ดู
เพราะเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย
อู้
อ๋อมาอยากเห็นด้วย
อยากเห็นพี่นางก็เลยตามเพื่อนมา
อ๋ออยากเห็นด้วยนะ ขอบคุณมากเลย
อ๋อ
มาแล้วเป็นไงบ้างลูก
ก็รู้สึกดีใจ
นี่บ้างลูก ดีใจ
ก็ได้ครับ
ก็ได้
นี่กอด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 โอ้ น่ารักมากๆกอดไปฝากคุณแม่ด้วยต้องพูดอย่างนั้นนะคะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะทุกคนนะอย่างนี้นิดนึงคือไหนๆแล้วเนี่ยมากันในวันนี้เนี่ยนะฮะ ข้างๆผมเนี่ยน้องแฮมคือพิเศษหน่อยคือเขาเป็นคนที่แบบว่า คือทำอะไรก็ได้เพื่อพี่นางอะแล้วร้องเพลงอะไรก็ได้ของพี่นาง เคยมีโอกาสได้ร้องเพลงคู่กับศิริพรอำไพพงษ์ยังฮะ อยากไหมเอามา เอาซะหน่อยมาพี่นางได้ไหมฮะ
ได้
เอาสั้นๆนะเอาแฮมเอาฝากเพื่อนถือก่อน มายืนข้างๆพี่นางเลยถือไมค์เลย
ได้รับโอกาส
มีเพลงเพลงหนึ่งของพี่นางศิริพรอำไพพงษ์ที่ featuring กับโจ๊กโซคูลเพลงนั้นจำได้ไหม
จำได้ครับ
ร้องได้ป่ะ
ได้พอจำได้
พี่นางสักหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อได้ค่ะได้เลย
อ้าวเรามาฟัง
เอาสดๆเหรอ
สดๆตรงนี้สั้นๆนะฮะเชิญนะ
ใครขึ้นก่อน
เอาสิครับเอาใครจะขึ้นก่อน
พี่นางขึ้นก่อนสิ
พี่นางขึ้นก่อน
เจ็บใจแทบพังแต่เฮ็ดหยังบ่ได้ คนทำระใจคือคนที่ใจสุดรัก
เสียงดังๆนะลูก
ยามคนรักมีคนใหม่ มองมุมไหนก็ลำบากอยากใจแท้ เอาความไว้ใจไปใช้บ่ถูกทาง
พูดให้ทุกยามอยู่ที่ยังเปลี่ยนแปลง
คนมาแย่งก็บ่อาย คนหลายใจก็บ่แค่หัวใจช่างดำอ่ะ
จำเนื้อเฮ็ดเฮ็ดคักแท้นอบ่งอบ่ใครก็ซ้ำคิดมีเป็นกอบเป็นกำตั้งใจทำบ่มีคำว่าพอ จังแม่นมันคักคักก็บ่หันสงสารกันบ้างมาหนอ รอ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 มือใดนอสิรู้ต้นกันมือใดนอสิรู้ต้นกัน
โอ้โห
ศิริพรอำไพพงษ์กับน้องแฮมนะฮะ
เก่งมากเก่งมาก
เลยตื่นเต้นตื่นเต้นนิดหน่อย
ดูเสียงแฮมเปลี่ยนไปนะ
น่าสิเลย
เป็นอะไรเนี่ย
ตัวร้อนเลย ตัวร้อนเลยต้นจับดูดิตัวร้อนเลยอ๋อตื่นเต้น
ไม่เคยมีโอกาส
ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยเป็นไงบ้างเพลงนี้
คือแบบจำเนื้อไม่ค่อยได้ครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ถ้าลอยคนเดียวจบเลยใช่ไหมน่าจะเป็น
นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ทั้งศิลปินเองแล้วก็แฟนคลับในส่วนของวัยรุ่นมากๆที่ทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้ศิริพรอำไพพงษ์สามารถที่ไปเจาะกลุ่มประเภทแบบวัยรุ่นได้อย่างแบบสบายสบายมากนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับของศิริพรอำไพพงษ์ครับขอบคุณมาก
น้องทุกคน
ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณเลยนะครับเอาละฮะมาถึงเพลงอื่นๆของพี่นางบ้างเมื่อสักครู่นี้พี่นางบอกว่าอยากฟังเพลงอะไรให้ขอมานะฮะจะทาง SMS ก็ได้หรือทาง Facebook ก็ได้ แล้วสรุปว่าเพลงที่2ที่จะร้องให้ฟังคือเพลงอะไรครับ
กองข้าวน้อยค่ะแม่ กองข้าวน้อยค่ะแม่บักท่องค่ะแม่มันบักแดง
โอ้เป็นบักแดง
นะครับ
บักท่องเด้อ
เราจะไปทราบข้อมูลที่แท้จริงว่าสุดท้ายเนี่ย
เรื่องราวเป็นยังไง
เรื่องราวมันชื่อทองหรือแดงกันแน่แล้วมันใช้อะไรฆ่าแม่
ได้แล้วค่ะแม่ บัก
ใช้บักโจ๊ก
หรือเสียมหรือบักจอบ
นะครับ
ไถ่
ใช้ไถ่ค่ะแม่
เอาละเราไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกัน
กับเพลงที่มีชื่อว่ากล้องเขาหน่อยค่ะแม่จ้า
ขอบคุณค่ะ ณลุ่มน้ำชี ถิ่นนี้พี่น้อง หมู่บ้านตาดทองก่อตั้งนานมา มีองค์พระธาตุที่คนบูชา ขนานนามว่า ธาตุกองข้าวนอก กองข้าวน้อย ข้าแม่โตตายหิวจนตาลายไถนาเหงื่อยอ โมโหหุนหันจนตะวันสูงลอยฮึดฮัดรอคอยแม่บ่เอาข้าวมา ส่วนแม่ผู้เฒ่าเยาเยาวิ่งยำจนหัวขมำตกคันแท้นา กลัวลูกจะหิวรีบเลี้ยวแล่นมา จวนจะถึงปลายนา อยู่ท้ายปลายดอน หำทองเอ๋ย หำทองเอ๋ย แม่มาแล้ว เข้ากับแจวปิ้งไก่ยังห่อน มากินสาอย่ามัว แง่งอน กินข้าวก่อนแดดสายพอแห้ง ท้องโมโห ลุกโผ ขึ้นมางุนงานชี้หน้าสองตามันแดงกูหิวแทบตายไถนาหลายแปลงหิวแทบลงแดงมึงมัวทำอะไร อะไร อะไร ข้าวก็เอามากองน้อยๆสิพอน้ำย่อย กูได้จังใด แม่บอกกองน้อยก็ยัดจนแน่นใน กินเถิดดวงใจ อย่ามัวโกรธา ลา เออ ท้องควาไทย ไล่ตีแม่ ชีวิตแม่แกก็มรณะ เลือดแม่หยดแสบพื้นพระสุธา ทุกทั่วลาว่าบักทอง ทอ ละพี ก่อนมันตายให้ใช้ขาน้ำนมให้มันก่ออิฐถมเป็นองค์เจดีย์ พวกเราจึงเห็นอยู่ทุกวันนี้ นั่นแหละเจดีย์ บักทองข้าแม่ นั่นแหละเจดีย์ บักทองข้า แม่ ท้องโมโห ลุกโผ ขึ้นมางุนงานชี้หน้าสองตา